รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต
แม่ ผมขอแม่แล้วกันนะครับ อย่ามีเรื่องกับเมียผมเลย
แม่เปล่านะแม่ไม่ได้
ผมรู้ ว่าแม่ไม่ชอบเมียผม ไปเข้าบ้าน
เหนื่อยไหมคะ
เนี่ยสิคะ
หลังจากสามีคู่ชีวิตที่อยู่ร่วมกันมานานกว่า สี่สิบ ปีเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ยายแหวนก็ไม่มีที่ไป จนบวรลูกชายคนเดียวซึ่งแต่งงานย้ายมาอยู่กับครอบครัวเมื่อหลายปีก่อน
ผมเตรียมห้องไว้แล้วแม่เร็ว
ต้องรับเธอมาอยู่ด้วย
หนูบอกแม่แล้วไงว่าอย่าทำ เออเออเอออยากทำอะไรก็ทำ ดีอยู่บนเตียงแทน โอ๊ย
แม่ขอโทษลูก
แม่ทำอะไรเนี่ย รู้ไหมว่ามันแพงแค่ไหนอะแม่
เกิดอะไรขึ้นคุณใจเย็นสิ
คุณมาพอดีเลยคุณดูแม่ของคุณนะอยู่ดีไม่ว่าดีมาทำแจกันฉันแตกอะ
นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ยผมบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าอยู่เฉยๆ โถ่เฮ้ย
ทำอะไรอยู่ลูกบอล ขอย่าดูหน่อยนะ
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง
ไอ้อะไรกันเนี่ย ทำอะไร ทำอะไรของแม่เนี่ยฮะมันไม่ใช่หน้าที่แม่เลยนะบอลมานี่ลูก ไปบอล
แต่บอลก็เป็นหลานแม่เหมือนกันนะลูก
นี่แม่
ไม่ว่ายายแหวนจะพยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์อย่างไร
แม่มาอยู่
แต่ยิ่งทำ
เรื่อง
ก็เหมือนยิ่งเพิ่มความไม่พอใจให้กับลูกชายและสะใภ้
แม่จะให้ผมทำยังไงครับแม่
ยายแหวนจึงตัดสินใจเป็นฝ่ายไปก่อนที่จะต้องถูกลูกชายส่งไปอยู่บ้านพักคนชรา
คุณย่าครับจะไปไหนครับ
เดินเล่นลูก
ไม่ครับแต่คุณย่าช่วยผมไว้
แม่แม่ แม่ ผมขอโทษแม่
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้บวรและลาวัลย์ได้สำนึกถึงความรักความห่วงใยของแม่ที่มีต่อสายเลือดเช่นเดียวกับความรู้สึกของคนทั้งคู่ที่มีต่อลูกชายคนเดียวของตัวเอง
สารธรรมที่ได้รับจากละครนี้ก็คือว่าการที่เรามีพ่อมีแม่ถือว่า เรามีพระอยู่ในบ้านขอให้ท่านทั้งหลายจงภูมิใจว่าเป็นบุญแล้วที่เรามีพ่อมีแม่ให้ยกมือไหว้เป็นบุญแล้วที่เราได้เกิดมาเป็นลูกของท่านเป็นบุญแล้วที่เรามีอวัยวะร่างกายครบสามสิบสองและเป็นบุญแล้วที่เรามีความรู้มีความสามารถเพราะพ่อแม่หยิบยื่นให้ก็ขอให้ลูกทุกคนจงภูมิใจในความเป็นลูกของพ่อของแม่ และความกตัญญูทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นก็จะทำให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญจงภูมิใจในความเป็นลูกของพ่อของแม่